สารสมบัติ
สวัสดีครับมาพบกับผมโก๋พาเที่ยวนะฮะ
จะทำกาใดก็ขอให้เป็นสุข
วันนี้เราอยู่กันที่วัดบางพลีกลางนะฮะซึ่งบางพลีนี้จะมีวัดหลักคือ
จะทำกิจใดก็ขอให้สมประโยชน์อย่าได้ติดขัด
วัดบางพลี
ปรารถนาซึ่งมนุษย์สมบัติ
นอกบางพลีกลางบางพลีในนะ
เราท่านสามารถจะมีได้
ซึ่ง วัดบางพลีกลางนะครับ
ก็ขอให้เห็นผลเร็วทันใจไวทันใจ
ก็จะมี องค์พระประธานเป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะใหญ่
ไวทันตาขอให้มาในเดือนกันยายนนี้ก็เถิด
ขนาดใหญ่เท่าโบสถ์เลย
ช่วงสุดท้าย
ซึ่งเป็นจุดที่คนได้เคารพและบูชา ศรัทธาก็คือมาไหว้ขอพรขอพรกันนะครับ นี่นะฮะด้านในนะ นี่คือองค์หลวงพ่อโตนะฮะ เป็นองค์ใหญ่เท่าโบสถ์เลยนะโบสถ์โบสถ์ที่เขาสร้างมาเลยคุมร่างท่านไว้นะ ก็ลูกศิษย์ลูกหานะฮะก็มากราบไหว้ศรัทธาคน แน่นวัดนะ ยิ่งถ้าเป็นเทศกาลนะคนจะ เยอะมาก ถ้าท่านใดสนใจอยากมากราบสักการะบูชาก็เชิญนะครับ